นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะส่วนผสมของน้ำจิ้มถั่วตัดรสเด็ดนะคะ วัตถุดิบก็จะมีกระเทียมพริกนะคะรากผักชี แล้วก็นี่ค่ะขนมถั่วตัดนะคะน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาวนะคะท่านผู้ชมพริกนะคะลงไปกระเทียมนะคะ รากผักชีค่ะ พระเอกของงานนะคะถั่วตัดนะคะ สูตรเมนูบ้านสวนจะใช้ถั่วตัดนะคะบางบ้านก็เป็นถั่วลิสงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ ใส่ไปเลยค่ะท่านผู้ชม น้ำจิ้มเมี่ยงจะให้หวานนำนะคะ เปรี้ยวตามแล้วก็ เผ็ดนิดๆนะคะเค็มหน่อยๆ นี่นะคะท่านผู้ชม หอมถั่วตัดแล้วค่ะ พอถั่วตัดเข้าที่แล้วนะคะเราก็ มาปรุงกันเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำมะนาวนะคะลงไปก่อนเลย นะคะประมาณสัก3ช้อน เอาไว้ก่อน น้ำปลานะคะ นิดนึง แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้หวานนำนะคะ เสร็จแล้วอูมามินิดนึงค่ะถ้าบางบ้านไม่ชอบอูมามิก็ไม่ต้องใส่ อูมามินิดหน่อยค่ะ พอเป็นพิธีแล้วเราก็คนนะคะคุเลคุเล หอมใช้น้ำต้มสุกนะคะ ผสมเข้าไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คนคุเลคุเลนะคะคนเลยค่ะนี่นะคะ น้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ ไว้ทานกับเมี่ยงกุ้งสดของเรานะคะ เดี๋ยวชิมรสนะคะท่านผู้ชม ชิมนะคะชิมก่อน เข้มข้นมากเลยค่ะ พอดีแล้วค่ะ หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดเดี๋ยวตักใส่จานใส่ถ้วยเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะกุ้งสดนะคะเมี่ยงกุ้งสดนะคะน้ำจิ้ม ถั่วตัดซีฟู้ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราตักน้ำจิ้มนะคะใส่ลงไปเลยค่ะในถ้วยตรงกลางนะคะ ในถ้วยกุ้งนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ น่าทานไหมคะ ยั่วๆเลยจ้า น้ำจิ้มถั่วตัดรสเด็ดนะคะ ทานกับเมี่ยงกุ้งสดนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ยั่วๆเลยค่ะ เมี่ยงกุ้งสดนะคะ น้ำจิ้มถั่วตัดรสเด็ดของเราเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะท่านผู้ชม เมนูบ้านสวนในวันนี้นะคะ ทานกับผักสดนะคะ ทั้งสลัด ทั้งผักชีต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เรามาแซ่บเวอร์อร่อยเหาะกันเลยจ้า น่าทานไหมจ๊ะ